พลตำรวจโทวัฒนายี่จีนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค1ได้จับกุมคดียาเสพติดสำคัญทลายเครือข่ายนักค้ายาเสพติดภาคตะวันออกจับกุมผู้ต้องหาได้2ราย รายแรกอายุ 28 ปีและอีกรายอายุ 25 ปีพร้อมกับของกลางคีตามีนน้ำหนักรวมประมาณ300 กิโลกรัม คดีนี้สืบเนื่องมาจากตำรวจได้ขยายผลเมื่อวันที่ 20 มิถุนายนที่ผ่านมาสามารถจับกุมนายสุรัตน์กับพวก 3 รายพร้อมยาบ้า 60,000 เม็ดที่จังหวัดสิงห์บุรีสอบสวนทราบว่ามีความเชื่อมโยงกับกลุ่มของนายพานุวัฒน์ จากนั้นจึงติดตามสะกดรอยจนพบว่านายพานุวัฒน์กำลังขับรถกระบะต้องสงสัยออกจากพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีมุ่งหน้าไปยังจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อรับยาเสพติดก่อนจะกลับมาที่จังหวัดฉะเชิงเทราแต่ถูกสกัดจับได้ที่บริเวณแสมดำกรุงเทพมหานครผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่ารับยาเสพติดของกลางไปส่งให้กับลูกค้าที่จังหวัดฉะเชิงเทราจากนั้นจึงถูกแจ้งข้อหาฐานร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทประเภทที่2โดยผิดกฎหมาย พลตำรวจโทวัฒนากล่าวว่าจากการจับกุมในครั้งนี้ถือว่าเป็นการสกัดกั้นการแพร่ระบาดของยาเสพติดได้เป็นจำนวนมากโดยคีตามีนของกลางกว่า300 กิโลกรัมหากหลุดรอดออกไปสู่ท้องตลาดจะมีมูลค่าสูงถึงกว่า150 ล้านบาท สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน